สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to ECPC British English ประโยคคำถามภาษาอังกฤษง่ายๆที่ต้องรู้ Where are you? คุณอยู่ที่ไหน What are you doing? คุณกำลังทำอะไร Where are you going? คุณกำลังจะไปไหน Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน What's your hobby? งานอดิเรกของคุณคืออะไร What time is it? กี่โมงแล้ว Where do you work?

ช่วงีีคุณทำอะไรบ้าง What would you like to eat? คุณอยากทานอะไร What color do you like? คุณชอบสีอะไร What do you like to do in your free time? เวลาว่างคุณชอบทำอะไร When will you get home?

คุณพูดภาษาอะไรได้บ้าง Can you speak English? คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมขอบคุณครับ